โอ้ยยายเห็นไม่หมดผงสุรสจะ
ผู้ใดจีดอ่ะ
ปล่อยมือน้องเลยปล่อยมือน้องเลย
นี่
เออตัวเองทำน้อง
เออปล่อย ให้น้องทาดีๆแล้วให้น้องทาดีๆ เอาเอาเอา
เอาไม่เดี๋ยวแบ่งให้เดี๋ยวไม่ใช้หมดหรอก
ให้น้องเอ็ดก่อน
หนูจะแบ่งให้
ก่อนนะ
เย็นไหม
อย่าลูก
บ่เย็นบ่เย็น
โอ้ยผม
ให้น้องเอ็ดก่อนบ่บ่ถึงจะเพิ่งให้ไปใต้เพิ่งให้
บอเออ
เยี่ยมแม่
บอโซเฟียมันสิเรียนหนี
โทเมียบ่หนีหรอก
ว่าเรียนหนีแป้งว่าได้ว่าได้ว่าสิมันสิ
ได้มันสิเบิร์ด
ผู้ใดจีเอาผู้ใดจีผู้ใดจีท่านกันเอา
เล็บหลุดเลย
เก่งกันมาขึ้นกันแล้ว
เอาเล็บหลุด
มึงจะตาม
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
กินเลยกินเลย
เก่งกันมาไปอยู่ซะนะ ไอ้กิ้วหมดก็หมด
จัดการเลย
ปีนาปีนายายอุ้งอิงกันจริง
เออไม่แห้งเลยเบิดแห้ง
ยอมเขาดีๆก็สิ้นเรื่องแล้ว
เบิดแห้ง เบิดแห้ง
ทอด
เบิดแห้งเลย
ลงลงสอดแล้วเลยครับน้องไปเลย
ทอด
ไม่ไม่ยังงอก